ก็เอกชนและเครือข่ายวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี 242 ปี กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครโรงละครแห่งชาติแล้วก็หอศิลป์นะครับหอศิลป์ร่วมสมัยอยู่ตรงราชดำเนินนะครับ บริเวณพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ด้วย และก็มีวัดประยุรวงศาวาสด้วยนะครับวันที่ 19 เมษายนวันแรกจะมีพิธีบวงสรวงเทพยดาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครวันที่ 21 เมษายนจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพกษัตริย์ตรียาธิราชและพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูป ที่วัดพระเชตุพนนะครับและพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองคือวันที่ 21 เนี่ย 21 เมษายนเมื่อปี 2325 คือวันที่มีพิธีบวงสรวงเสาหลักเมืองหรือว่าศาลหลักเมืองนะครับ ในสมัย ต้นกรุงในสมัยรัชกาลที่ 1 เลยนะฮะ 21 เมษายน หลังจากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วนะครับอีกไม่กี่วันต่อมา 21 เมษายนก็มีพิธีลงหลักเสาหลักเมืองนะครับรัฐมนตรีเสริมศักดิ์ยังบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์นั้นและโรงละครแห่งชาติก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นการแสดงนิทรรศการพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีการแสดงสวนแสง เฉลิมพระเกียรติเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครยามค่ำคืนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอย่างเช่นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์
ศรีอยุธยา
การบรรเลงและขับร้องดนตรีสากล
เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย
ลิเกเรื่องวีรบุรุษแห่งสยาม
และเมืองโบราณ
การแสดงโนราลำตัดการขับร้องบทเพลง
แหล่งโบราณคดี
โดยอนันต์ไมทองคำนะฮะ
เชียงจังหวัด อุดรธานี
มีการแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้ามหัศจรรย์มนตรามายากลจำอวดหน้าม่านทุกวันจะมีการบรรเลงดนตรีไทย
ได้รับการประกาศ ให้เป็นมรดกโลก 2500 นับเป็นเวลา
ฉะนั้นเดี๋ยวไว้ใกล้ๆ
50 ปี
ก็จะมา
แหล่งมรดกวัฒนธรรม
นำเสนอแจ้งให้ทราบว่าในแต่ละวันระหว่างวันที่
เมืองโบราณสุเทพ
19 ถึง
จึงได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก
25 เมษายนนั้น จะมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ และ เช้าวันนี้นะฮะ เช้าวันนี้มีข่าวมาล่าสุดนะครับ พระสมณโพธิรักษ์เจ้าสำนักสันติอโศก ผู้นำกองทัพไทยนะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาก็ มีบทบาทในการต้านระบอบทักษิณนะฮะ ในตอนเวลา 6:40 น.ของวันนี้นะครับ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้สิ้นแล้วมรณภาพแล้วครับนี่ท่านผู้ชมฮะ ชื่อเดิมก็คือ คุณมงคลรักพงษ์เจ้าสำนักสันติอโศก มรณภาพด้วยโรคชราในวัย 90 ปีครับ นี่ ก็มีส่วนร่วมก่อตั้งพรรคพลังธรรม กับพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับตอนนั้นให้พลตรีจำลองเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีบทบาททางการเมือง โดยนำพาผู้ปฏิบัติธรรมสันติอโศกนะครับเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองในเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ท่านผู้ชมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่พฤษภาธมิฬตั้งแต่กลุ่มพันธมิตรมาจนถึงกปปส.ก็มีกปปส.จำได้ว่าไปชุมนุมอยู่ที่ลุมพินีนะฮะ บัดนี้เช้าวันนี้ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์มรณภาพแล้วนะครับ อายุ 90 ปีครับ นี่ครับ ก็ลูกศิษย์ก็เศร้าโศกเสียใจนะครับ อย่าง เฟซบุ๊ก บุญนิยมทีวีโพสต์ข้อความนะครับพ่อครูสมณะโพธิรักษ์มรณภาพด้วยโรคชรา 6:40 น.ในวันนี้ และจะเคลื่อนร่างจากโรงพยาบาลมายังสันติอโศกบ่ายวันนี้ส่วนพิธีฌาปนกิจศพจะมีขึ้นหลังวันที่ 15 เมษายนบ่ายนี้จะมีการประชุมเพื่อสรุปวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกศิษย์ก็เศร้าเลยนะครับ
นี่ ท่านโพธิรักษ์นะครับ ท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการไปตรวจค้นแล้วก็ไปเจอ กากแคดเมียมเป็นจำนวนมากนะฮะ190 ถุง190 ถุงบิ๊กแบ็กนะฮะก็ประมาณสัก300 ตัน ในพื้นที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวบางซื่อ แล้วก็ที่สุดแล้วเรื่องนี้ทางสำนักงานเขตบางซื่อมีการออกประกาศเรื่องห้ามอยู่อาศัยหรือดำเนินกิจการในพื้นที่ที่กำหนด เขาก็ไล่มาให้ฟังนะครับว่าจากการตรวจสอบที่ไปพบ กากแคดเมียมในพื้นที่บริษัทล้อโลหะไทยเมทัลจำกัด ที่ซอยเรียงปรีชาแถวบางซื่อ กากแคดเมียมซึ่งเป็นกากแร่อุตสาหกรรมอันตรายมีลักษณะที่ใกล้จะเกิดสาธารณภัยอันเนื่องมาจากสารเคมีและวัตถุอันตราย ในพื้นที่และการอยู่อาศัยหรือดำเนินการใดๆในพื้นที่จะเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อชีวิตและร่างกายของประชาชน จึงอาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา 37 ประกอบกับมาตรา 29 ของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 2550 ผู้อำนวยการเขตบางซื่อในฐานะผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครจึงห้ามเข้าไปอยู่อาศัยหรือดำเนินกิจการใดในพื้นที่ของบริษัทล้อโลหะไทยเมทัลนะฮะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยห้ามเข้าไปอยู่แล้วนะครับ
อืม
ห้ามเข้าไปอยู่แล้ว แล้วเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับเขาไปตรวจโรงงานเดิมที่สมุทรสาครอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าไปเจอกากแคดเมียมเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่มีการ
อืม อืม
อย่างที่ทางคุณพิมพัทรารัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกยังมีการซุกซ่อนอยู่ตามหลืบต่างๆของโรงงาน มีการเอาสิ่งของขนาดใหญ่มาปกปิดบังเอาไว้ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งให้ทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมลงไปนะฮะที่สุดแล้วก็ไปเจอจริงๆด้วย โอ้โห นี่นะครับ
แล้วก็เพจ
เรื่องของ
Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะครับเขาเปิดเผยข้อมูลนะครับท่านผู้ชมฮะทุกคนคะโรงงานที่พบกากแคดเมียมที่สมุทรสาครและที่บางซื่อเจ้าของเป็นญาติสนิทของสก.พรรคก้าวไกลค่ะ
ครับ อืม
3 วันก่อนพรรคก้าวไกลแฉว่าการลักลอบขนกากแคดเมียมมีการจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่รับ